โอ้รถไฟมา ตาม ขยันจัง มีทำอะไร เรียนขนาดนี้อากาศยังดีอยู่เนาะ กี่โมงอะทุ่มแล้วเนี่ย ดีเนาะ นี่แหละ สิ่งที่ดีสำหรับหน้าร้อนเข้าไหม ถึงบ้านละโอ้กว่าจะถึง เหนื่อย
Tomorrow.
Hello. So for breakfast we have is a mushroom and bamboo based soup with fish um เอ่มมันเป็นน้ำซุปเห็ดกับหน่อไม้แกงป่าเนี่ยแกงแต่เราวีเรียกว่าผมผมเรียกว่าแกงเปิด แกงแต่เราวีเรียกว่า แล้วหลังจากนั้นก็มีไข่เจียวไข่เจียวครับไข่ดาวเจียว ไม่รู้ว่าไข่อะไรไข่เจียวไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยโอเค รู้สึกว่า รู้สึกว่านี้เยอะไปไหมสำหรับอาหารเช้า อากาศดีๆครับรู้สึกเหมือนอากาศเขา welcome การเดินทางของพวกเราครับดูแดดดิ ตอนนี้เราก็คงจะเริ่มยกกระเป๋าอะไรมาแล้วเดี๋ยวจะขับรถเข้ามาก็เอาของแพ็คใส่รถเลยเราจะได้ออกได้เลยครับ Då åker vi då. โอเค ตอนนี้เราอยู่ประมาณครึ่งทางไป SMOGEN แล้วเราผ่านแม่เลรุมาประมาณ สี่สิบนาทีมั้งวิวตรงนี้สวยมาก ลมพัดสบายสบาย สบาย เปลี่ยนจาก plan นิดหน่อย จริงๆ เราจะไปถึง SMOGEN ตั้งแต่อาจจะชั่วโมงสองชั่วโมงที่แล้ว แบบเราหิวข้าวกันมากเราก็เลยตัดสินใจกินข้าวกันที่แม่เลรุร้านแม่ของไอวินเซอาหารอร่อยมาก โอเคครับ ตอนนี้เราถึงกันที่เชิมรูแล้ว เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับตอนนี้
ตอนนี้ยืนถ่ายรูปอยู่
ไม่ได้มามาเกือบหนึ่งปีแล้ว รู้สึกว่าความสวยงามมันยังเหมือนเดิมเป๊ะเลย โอเคเราไปหาอะไรกินกันก่อน let's go
โอ้ตรงนี้สวยอ่ะ
สวยล่าสุดเรามาไม่ได้มาตรงนี้กันเลย
เออ
เสียดายทำไมโอ้โห สวยมาก โอ้ ลมพัดสบายด้วยเออตรงนี้แหละ private ดี เรามาหานั่งกันตรงนี้กันดีกว่า ไปไหนกันนะตอนนี้
ไปที่พักแล้วตอนเนี้ยร้อนมาก
วันนี้พวกเรามาถึงบ้านพักร้อนของเราแล้วที่เราจะอยู่กันสามวันสองคืน
เปียกนะ ตกใจหมดเลย
What the
On our side, nothing can bring me down
ระวังระวังเดินตรงนี้ Är det varmt eller kallt?
Ja, det var nog lite halvkallt.
ไม่เย็นนะสบาย
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
Alright,
ปานกับวีกับกุณาดว่ายน้ำสวีเดนก็ว่ายน้ำได้นะ ตอนนี้ประมาณเกือบ สามสิบ องศา เหมือนเมืองไทยเลย ดูชายหาดนะคะ สาหร่ายเต็มไปหมดโขดหินสวยมาก ไม่ค่อยมีคน แม่ก็นั่งเฝ้าค่ะ
จะหาไอ้ที่ที่เราไปหาหอยกันมาล่าสุดจำไม่ได้ว่าตรงไหน วิฮิตาเราเจอกันแล้ว เราเจอที่เราไปเก็บหอยกันละละเออครั้งล่าสุดแล้ว yes
เย้ไปรับ
ไงวี
ฮัลโหลไม่ต้องซื้อหอย ไม่ต้องซื้อหอยเด้อเจอแล้วจะไปกันละ
Nu kommer taxi.
Hur går det för er? ตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายของมือสอง มันอยู่ข้างข้างที่พักเลยเลยตอนแรกเราพักอยู่ประตูนู้นใช่ไหมแล้วพอออกมา
ใช่ อ๋อ
มาเจอตรงเนี้ย
อ๋อโห สวยนะเนี่ยซื้อไป
สวย ดูดิจอดตรงไหนสวย
อ๋อ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ SMOGEN
Mm. I guess I'm kind of in a mood right now. I've got
รสชาติเป็นไง
รสชาติมันก็เหมือนเครปนั่นแหละ ถ่ายไม่กินเดี๋ยวเดี๋ยวก็อยากหรอก
อร่อย อืม
เป็นเต่า อี
ใช่ ว้าวมันเป็นแถวๆมุมเนี่ยที่ว่าหลายคนเข้ามาถ่ายรูปกัน โอ้ดูบ้านตรงนู้นดิโคตรแบบ what the fuck เลยขนาดไหนมีบ้านหลังข้างบนนั้นน่ะเห็นไหมเราไปหาที่ถ่ายรูปกับหาที่ฟรีกันด้วย
Say, and I.
เดี๋ยวสวยแล้วตอนนี้สรุปที่นี้เราอาจจะไม่ใช้กัน อาจจะต้องไปหาที่อื่นกันต่อ เอ๊ะ
กินจุ้งไหมวันเนี้ย กินจุ้งไหม
จุ้งอะไรฮะ จุ้งคืออะไร
รู้จักจุ้งเหรอ
รู้จักจุ้ง
รู้จักจุ้งเลย
รู้จักกุ้ง ผมพามา รองวิสลามเป็นที่บ้านวันนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะพาพวกเราไป vandra ไปเดินเดินผจญภัยดูว่าเราจะเจอไหน ถ้าเกิดโชคดีอาจจะเจอที่ว่ายน้ำที่นี่ได้ ไปไปนะ อืม
ไม่เอา
โห เรามาอยู่ในที่ในความฝันไหม สวยสวย It's a สวย you know It's a so beautiful เอาไม่เอาเอา เขาไปหาที่ว่ายกันตรงไหนกันวะมีด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็มีคน ตรงไหนเป็นที่ของเธอ ตรงไหนเป็นที่ของฉัน ตรงไหนเป็นที่ของเรา ตรงไหนเป็นที่ของมัน ตรงไหนเป็นที่ของโมมามีมามามาโม มานี่มานี่มานูมานี่มามามูมิมี มูมิมีมามีมูมูมิมีมูมูมามา Ah. Jag tror jag måste, jag, var, jag tror inte vi kanske kan här borta. Det blir för tufft. Då har vi tränat i alla fall. Ja, känner du dig vältränad nu då? Pumpad. Tack. Varsågod. Det var målet där. คือ มีโชคร้ายมีพาไปสองที่สองที่ว่ายน้ำไม่ได้ แล้วกำลังจะขับกลับไปบ้านแล้วแบบเครียดกันอะแบบเครียดมากบอกเออทำไงดีวะจะหาที่ว่ายน้ำได้ไหมแล้วสรุปขี่พามาที่เห็นเฮ้ยมีเห็นเด็กสองคนว่ายน้ำสรุปเรามาเจอที่ว่ายน้ำใหม่ที่แบบโคตรดีอะบรรยากาศโคตรสบายเหมือนเราเจอ island ของเราเองเลย ตรงเนี้ย คนไม่มีอะไรไม่มีมีแค่เด็กสองคนแล้วก็เรา
สองคนเหรอ
สามคนแล้วก็มีคนตรงนู้นอีก Jag vet inte om det är ljud eller inte, men det Kallt. สบายมากตรงเนี้ยโอ้บรรยากาศตรงนี้วิวก็สวยสวย เป็นที่ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะบี แบบเราไม่ได้คิดว่าจะมาว่าอยู่ดีๆเราพาขับผ่านไปแล้วก็เจอวันนี้คงไม่ได้ไปเที่ยวไหนต่อแล้ว เราคงจะ ปิดคลิปที่ที่นี่แหละ ที่ที่ ทะเลสวยๆแล้วก็ น้ำสบายๆ วิว สุดยอดความดี เลย วิวสวยมากครับ
Tomorrow.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
มาถึงบ้านกันแล้วครับ Ser bra ut. Tvätta och koka musslor.
ทำไงดี
อ่ะหนึ่งสองสาม อืม อร่อย อืม สดมากเลย
ไม่ได้ดี
จริงๆนะหอยอ่ะมาอร่อยแล้วแต่ว่า น้ำจิ้มที่พี่ปรุงอ่ะทำให้อร่อยแบบสิบเท่าเลยอ่ะพูดได้จริงนะน้ำหอยเนี่ยไม่ใช่น้ำหอย
ขี้อวด ขี้อวด
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่อร่อยที่สุดที่พี่เคยทำมาหรือที่ผมเคยทำมา เพราะว่าผมไม่เคยทำอร่อยมาสักครั้ง โอ
ยั่วๆจ้ายั่วๆใหญ่มาก
้ พริกเยอะเลยอันใหญ่ขนาดนั้น โอ้
มันเผ็ดด้วย
น้ำหยดเลยอ่ะ สุดๆนะ อืมฟังเสียง
อืม อืม คำใหญ่มาก
แซ่บปะ นี่ครับคำสุดท้ายของวันนี้ มา enjoy ด้วยกัน อืม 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 อืม
I got a brand new love. You take me away, girl, to a new level.